สวัสดีครับ กินข้าวนำกันครับ นึ่งปลา แจ่วครับผม นึ่งปลาครับ ฮ้อนๆ ลุยกันเลย ไม่ต้องอะไรลีลานะครับ จัดครับ แจ่วนี่สุดยอดมาก อาจจะมีเสียงรบกวนเนี่ย เพราะว่าห้องผมอยู่ติดหนทางนะครับ ห้องผมอยู่ติดถนนเลย ยอดตำลึงไปเก็บมาเมื่อเช้าครับ นึ่งปลาจีนครับ บักแข้ง ครับ สุดยอดมาก แซ่บ แล้วยังกินข้าวแน่นอนทั้งบุญ แซ่บครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยครับ ผู้ใดที่รับชมปีเตอร์วิทย์เนาะ แล้วก็ผู้คอมเมนต์นำเนาะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ นะครับ แซ่บ อือหือ หอมละมุนมาก อือหือ โอเคครับ คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ